สวัสดีครับ วันนี้ขอเริ่มต้นจาก ชีสเค้กนะครับ แล้ว เราก็ มาดูสถานที่ที่นี่นะครับ ก็คือ ICON SIAM นะครับ เชิญเลยครับ ผมถ่ายมาจากตรงร้านอาหารที่ชั้นสะอาดชั้นหกนะครับของ ICON SIAM นะครับ ตอนนี้เวลาพลบค่ำพอดีนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายให้เพื่อนๆชมหน่อยแล้วกันว่า สถานที่นี้นะครับ ก็ที่เขา ชื่นชมกันเหลือเกินนะครับ ต่างชาติหรือว่า นักท่องเที่ยวชอบบอกว่าสวยงามมากนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ว้าว เพื่อนๆเห็นเมฆไหมครับ เมฆมืดมาแต่ไกลเลย เรือลำนี้สวยมากเลยครับ ว้าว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 ดูนะครับ ท้องฟ้า ตึกสวยมากเลยนะครับ โอ้โห ลมแรงมากเลยครับ พายุเข้าพอดีเลยครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ นี่คือท้องน้ำเจ้าพระยา แล้วก็คือนี่คือแสงไฟจากอาคารบ้านเรือนในกรุงเทพมหานครนะครับ สุดยอดเลยทีเดียวครับผม อันนี้นะครับ จะไล่จาก อันนี้คือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรือเยอะแยะเลยครับ แสงจากเรือนะครับ ตัดกับแม่น้ำ เงาแสงกระทบแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากครับ ฝั่งทางโน้นก็คือ ตรงนี้ก็คือ ICON SIAM นะครับ สนุกสนานนะครับ เรานัดเจอเพื่อนปาร์ตี้กันเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากวันอิดนะครับ อิดของศาสนาอิสลามครับ บางคนก็กลับรายอนะครับ แต่ว่าทางเราเนี่ยคนพุทธก็ได้โอกาสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนทำงานธนาคารอิสลามนะครับ เขาหยุดนะครับ เมื่อเขาหยุดเราก็เลยนัดเจอกัน เห็นความสวยงามของท้องน้ำเจ้าพระยาหรือยังครับ ผมว่าสวยงามมากๆเลยครับ อ่า เรามาดูตึกมหานครนะครับ ที่เขานั่นกัน เพื่อนๆครับ ขออนุญาตยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันหน้าโอกาสดีๆจะพาเพื่อนไปดูที่อื่นใหม่ที่สวยๆอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามคลิปช่อง YouTube ผมนะครับ มีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ